สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุผู้สุคนค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ พาพี่น้องมาเก็บไข่เป็ดค่ะ ให้อาหารไปแล้ว แล้วแต่เก็บไข่เป็ด แล้วก็พาเป็ดน้อยตัวนั้นมา เล่นน้ำมูค่ะ แต่อีบ่เอาไว้แล้วค่ะย้านมันตาย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บไข่เป็ดกันเลยค่ะ <laughs> เล่นไปห้าหมูเลยค่ะ พี่น้อง เอ้ยเอ้ยอย่าเห็ดย่ำมันนะ แล้วต้นมันนะ ไปแล้วค่ะแล่นละ หูดีคักแล่นละ แล่นนำก้นเข้าแล้ว นะคะเก็บไข่กันเลยเนาะ ว้ายไข่ลูกนั่นแตก โอ้ไข่แตกค่ะพี่น้อง ค่ะเริ่มเก็บไข่กันเลยมีจักหน่อยเนี่ย ค่ะใหญ่อยู่หน่วยใหญ่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้เสียดายหน่วยนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายอันที่มันแตกนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งล่างแอร์คือว่าเห็นอยู่ใต้ตู้แอร์หัน ลูกหนึ่ง ค่ะ อุ๊ย ไปค่ะเก็บล่างตู้แอร์เห็นอยู่ หน่อยหนึ่ง อันนี้ค่ะ ต้องได้มาเคลียร์เศษผักแล้วล่ะค่ะ เริ่มมีกินแล้ว เอาบ่ได้อยู่บ้านหลายมื้อเนาะ เอา เป็นหยังอีก พอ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  อุ้ยอุ้ยโดนเหยียบ โอ้ย เพิ่นแล่นนำหมู่อยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่สิโตนเพิ่นค่ะ เพิ่นตัวน้อย ย้านหนูย้านแมวเอาไปกิน ย้านหนูย้านแมวกัด โอ้ยโอ้ยเสีย โอ้ มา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  เร็ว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  เพิ่นก็บ่ยอมมาเด้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งแม่เพิ่นก่อนที่เพิ่นฟักไข่ก่อนเนาะ เพิ่นก็ไปลบไปแอบอยู่นำตัวใหญ่พุ่นเด้ อ่าเบิ่งแม่เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอา ลูกนี้คือบ่เอามา คือบ่ฟัก ฮะ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องสำรวจเบิ่งก่อนไข่นี่คือดำๆ อืมต้องใส่ไก่ไก่สิฟักแล้ว ถ้าแม่เพิ่นมีแล้ว อ่ะอ่ะเร็ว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  มา มากกไข่ต่อเร็ว อืม กลับมากกไข่เร็ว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  เร็วเร็ว กลับมากลับมา มากวนเพิ่น แล้วลูกเพิ่นไปได้ต่อแล้วเห็นไหมนะ นี่ตัวน้อยนะ ตัวน้อยไม่รู้ว่าไปอยู่ใดต่อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปซอกห้ามก่อน อย่าเอามันกลับไปน้ำค่ะ โอ้ <laughs> เลือดโตนมัน อย่าเอามันกลับเข้าไปในน้ำค่ะ เอาไปเช็ดเอาจนหัวแหงพี่น้องเมื่อวานเนี่ย ที่เพิ่นตกน้ำอยู่น่ะ ดีอยู่ค่ะมาเห็นทันบ่ตาย นะเพิ่นเพิ่นอีไปหาแม่เพิ่นค่ะ ค่ะพาลูกย่างไปแล้ว แล่นนำแม่แล้วค่ะพี่น้อง แต่บ่ปลอดภัยแล้วค่ะย้านหนู ย้านหนูย้านแมวเอาไปกิน เราต้องเอากลับไปนำคือเก่าแล้วค่ะ เอากลับไปนำแล้วก็เอามาห้าแม่เป็นบางเทื่อเอาค่ะ เข้าไปแล้ว แม่เข้าไปกกไข่แล้วลูกก็เข้าไปนำเพิ่นนะคะ ย้านเขาออกมาผู้เดียวมาเล่นน้ำมายังนะคะ มาเล่นน้ำแล้วตกน้ำคือเมื่อวานนี้อีก ก็เลยไปเอี่ยวเข้าไปอยู่นำดีกว่าค่ะ ย่างนำแม่ พาลูกเขา เขาไปห่างแล้วค่ะ ส่วนลูกเขาไปห่างแล้ว ค่ะ เดี๋ยวอีได้มาอันนี้เป็ดก่อนค่ะมา ล้างไอ้ บ่อบ่อน้ำที่เป็ดเล่นนะคะ แล้วก็เอาเป็ดไอ้ตัวน้อยๆกลับออกไปนำค่ะพี่น้อง ค่ะคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ